สวัสดีนะพี่น้องวันนี้นะจะมาเตือนสตินะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องจงระมัดระวังไอ้ที่การหลอกลวงฉ้อโกงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเฉพาะยุคนี้นะคะมันเป็นมาตั้งนานแล้วทุกยุคทุกสมัยค่ะก็เพราะว่าไอ้ระบบของเรานี่คะมันเป็นระบบคอร์รัปชัน เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐนักการเมืองเลวๆน่ะมันฉ้อโกงและมันกินใต้โต๊ะแล้วก็มันก็เก็บสวยมันก็เลยเป็นมาจนถึงยุคนี้ ก็เพราะว่ายุคนี้น่ะมันมีสื่อโซเชียลนะคะทุกคนน่ะมีโทรศัพท์มือถือและก็มันส่งต่อกันได้รวดเร็วเหมือนจรวดยุคสมัยแต่ก่อนนะคะพ่อของดิฉันน่ะ โดนหลอกสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ หลอกว่าจะไปซาอุพ่อของดิฉันอู้อยากนั่งเครื่องบินเหลือเกินขนาดว่าเป็นคนมีฐานะปานกลางนะคะจากที่นาร้อยกว่าไร่เหลือยี่สิบไร่โดนหลอกหมดนาหมดไร่หมดที่ทางเยอะแยะมากมายและก็ดิฉันเองจนหมดโอกาสไม่ได้เล่าเรียนหนังสือต้องออกไปทำงานตั้งแต่อายุสิบสามปี นะคะและก็เคยมีความคิดคิดจะฆ่าตัวตายไปสามครั้งเพราะว่ามันมีแต่หนี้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 ทั้งๆที่เราไม่ได้ อ่า ทำหนี้นั่นเลยคือว่าหนี้โดนหลอกอ่ะ ดิฉันเข้าใจว่าทำไมคนเขาน่ะโดนหลอกเขาต้องฆ่าตัวตายเขาคิดสั้น เพราะว่าเคยประสบการณ์กับตัวดิฉันเองนะคะกับพ่อแม่ของดิฉันเองนะคะ สมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วน่ะโดนหลอก นะคะโดนเขาหลอกมันเจ็บปวดทรมานมากค่ะ และก็ กว่าจะเดินเรื่องเดินศาลเสร็จนะคะต้องจ่ายให้ตำรวจจ่ายให้ทนายจ่ายให้ศาล ใช้ประมาณ ยี่สิบปีนะคะ กว่าจะจับได้โอ้ยมันยากเหลือเกิน พอจับได้ปั๊บก็แก่ ก็ตายอยู่ในคุก และก็ไม่ได้ ตำรวจและที่คนเขาเจ้าหน้าที่เขาจับก็ไม่ได้เอาเงินมาชดใช้คืนแม้แต่บาทเดียว มีแต่หนี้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 นะคะขนาดว่าเป็นชาวนา แต่ไม่มีข้าวที่จะกรอกหม้อ มันเจ็บปวดทรมานมากค่ะ ก็อยากจะฝากถึงสังคมด้วยนะคะ ถ้าเขาอยากให้เรารวยน่ะจริงๆน่ะเขาไม่บอกเราหรอกค่ะ เหมือนกับว่าเราไปเก็บเห็ดนะคะ มีตรงไหนมีเห็ดเยอะๆเราไม่บอกใครหรอกค่ะเราไว้เก็บกินคนเดียว ตรงไหนว่ามีผลไม้บลูเบอรี่เยอะๆเราก็ไม่บอกใครหรอกค่ะเราไว้เก็บคนเดียว ใครเขาจะบอกให้คุณเนี่ยไปรวยอยากรวยได้มีรถไม่มีคนเขาบอกไม่มีคนเขาโง่หรอกค่ะ นะคะเตือนสติด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเราต้องพูดความจริงค่ะและก็ไอ้ระบบโครงสร้างของกะลาแลนด์นะคะการเก็บสวยไอ้พวกคนฉ้อโกงเนี่ยมันก็จะ ใช้ connection นะคะ เอาเงินไปถวายให้เจ้า แล้วก็มันก็พอประกันด้าตัวเอง และทำให้สังคมคนไทยเนี่ยเขายอมรับและเขาเชื่อถืออยู่นี่ครับลูกเรียก และมันก็ไปคบขาสมาคมกับคนโด่งคนดังนักการเมือง และก็จ่ายใต้โต๊ะ เนี่ยยุคของ ดิไอคอน น่ะมันเฟื่องฟูช่วงคอสอชอนะคะแต่งตั้ง บริษัทช่วงปีหกหนึ่ง แล้วก็มันก็ให้กินใต้โต๊ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกนักการเมืองน่ะที่พรรคพลังประชารัฐนะคะก็ดูน่ะ ไอ้บักป้อมน่ะมันรวยมาจากไหนทำไมมันรวยแท้ รวยมาจากไหนคะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแล้วก็มีนาฬิกาหรูหราหลาย หลาย หลายอ่าหลายเรือนน่ะ มันหรูหราเนี่ย ตั้งคำถามค่ะมาจากดิไอคอนหรือเปล่าและก็ทำไมเขารวยแท้บอสบอสน่ะ โอ้ยหากินบนความทุกข์ยากของ อ่าคนจนน่ะเนี่ยน่ะมันต้องบาปกรรมและก็ ต้อง ให้กฎหมายนะคะ จับไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่ที่ฉ้อโกงด้วยที่กินใต้โต๊ะด้วย ไอ้ตำรวจเลวไอ้นักการเมืองเลวไอ้เจ้าหน้าที่หน่วยงานหรือว่าเป็นทนงเป็นทนายเลวๆก็จับให้หมดให้มันเข้าคุกให้หมดนะคะไม่อย่าให้มันเหลือไว้เลยไม่อย่างนั้นมันก็เป็นไปต่อทุกยุคทุกสมัยอย่างนี้แหละค่ะ จำได้ไหมเพื่อนๆตั้งแต่สมัยช่วงแต่ก่อนนะนานมาแล้วคดีดังมากคดีแม่ชะม้อยน่ะ ดิฉันติดตามข่าวสมัยแต่ก่อนที่เขาแฉกันนะคะมันหลายปีแล้วแล้วก็ ไม่ได้มีเขาบอกว่าให้ติดคุกประมาณหนึ่งแสนกว่าปีติดจริงๆเจ็ดปีเองมาใช้เงินสุขสบายไม่เห็นยากจนเลย และก็ฉ้อโกงหลายๆคนนะคะ ก็เห็นอยู่สุขสบายติดคุกบอกว่าหมื่นปีกว่าปีติดจริงๆก็แค่สิบกว่าปีบางคนก็จิตห้าปี ออกมาใช้ชีวิต ได้เงินใช้สุขสบาย แล้วคนที่เขาได้รับผลกระทบเดือดร้อนที่ต้องฆ่าตัวตายน่ะดิฉันเข้าใจมากเลยค่ะเพราะว่าดิฉันเคยอยู่ใน ประสบการณ์นั้นมาและก็เคยอยู่ในความเจ็บปวด นะคะเป็นผู้ที่เดือดร้อนมากก็เข้าใจมากค่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยใช้สตินะคะ มันไม่มีใครน่ะ ที่เคยแบบว่าเขาอยากให้เรารวยน่ะแล้วก็มันจะรวยได้จริงๆอ่ะมันไม่มีหรอกค่ะถ้าโลกของความเป็นจริงอ่ะ นะคะมันไม่มีจริงหรอกค่ะไอ้รวยรวยเร็วๆน่ะรวยสิบวันรวยหนึ่งปีน่ะมันไม่มีจริงหรอกค่ะมันต้องทำงานเอง หรือว่าเราถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ดวงเราดีเราก็โอเคเรารวย แต่ไอ้รวยแบบนี้น่ะมันคือแชร์ลูกโซ่นะคะแชร์เขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะคะพี่สาวของดิฉันยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็โดนค่ะได้เงินจากสามีคนสวิตเซอร์แลนด์ตายได้ประกันสามีสี่ล้าน โดนเขาแดกไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าโดนเขาหลอกแชร์ลูกโซ่นะไม่รู้เขาคนไหนนะไม่รู้จะรู้จักเวลาเขาได้เงินแล้วทำไมมันรู้จักดีแท้ โดนหลอกหมดเลยสี่ล้านนางไม่ได้อะไรคืนมาเลยเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มที่ทางรถอะไรนางก็ไม่ได้ซื้อเลยโดนเขาหลอกไปก่อน สามีตายไป เป็นมะเร็งตายได้ประกันสี่ล้าน หมดเกลี้ยง ขนาดว่าดิฉันกับน้องๆบอกว่าเธออย่าไปเชื่อเขานะโดนเขาหลอกนางไม่เชื่อเนี่ยเวลาคนเขาไอ้พวกคนที่หูหนวกตาบอดอ่ะ โดนเขาหลอกน่ะมันจะเชื่อคนง่ายอย่างนี้แหละค่ะต้องตั้งสติให้ดีนะพี่น้องก็ขอฝากด้วยนะคะประสบการณ์ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะว่าเคยเจอกับประสบการณ์ ตัวเองครอบครัวของดิฉันนะคะพ่อแม่ของดิฉันต้องวิ่งขึ้นส่งขึ้นศาลหมดเงินให้ทนายหมดเงินให้ตำรวจหมดเงินให้ค่าศาลน่ะประมาณยี่สิบปีคิดดูแล้วกันมันทุกข์ทนทรมานแค่ไหนและก็ตัวเองก็เคยจะฆ่าตัวตายสามครั้งมันไม่ใช่แบบง่ายๆเลยเราเข้าใจคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขาฆ่าตัวตายว่ามันมีความทุกข์ทรมานแค่ไหนเข้าใจมากค่ะและอยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะต้องตั้งสติใช้สติให้ดีนะคะอย่าไปเชื่อคนง่ายนะคะ ไม่มีใครเขาอยากให้เรารวยจริงๆหรอกถ้าเขารวยเขาแอบรวยคนเดียวค่ะก็ฝาก ให้เป็นข้อคิดด้วยค่ะขอให้ทุกคนนะคะจงใช้สติตั้งสติให้ดีอยู่บนโลกของความเป็นจริงนะคะ